วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในเหตุการณ์ที่โลกออนไลน์กำลังพูดถึงมากที่สุด เหตุการณ์ที่ถูกตั้งคำถามถูกวิจารณ์และถูกตีความไปหลายทิศทางเมื่อมีรายงานด่วนระบุว่าไทยและกัมพูชากลับมาปะทะกันอีกครั้งตามแนวชายแดนพิพาท และมีข้อมูลว่าฝั่งไทยได้เปิดฉากโจมตีทางอากาศเชิงยุทธวิธีในบางพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวทางความมั่นคง วันนี้เราจะไม่เพียงแค่เล่าข่าว แต่จะพาคุณเจาะลึกแบบวิเคราะห์ทุกแง่มุม ทั้งสาเหตุความเป็นไปได้อุปกรณ์ที่ทั้งสองฝ่ายใช้งานความสามารถประสิทธิภาพไปจนถึงต้นทุนเชิงยุทธศาสตร์เพื่อให้คุณเข้าใจว่าเบื้องหลังของเหตุปะทะขนาดเล็กแต่สะเทือนระดับภูมิภาคนี้ มีผลต่อทั้งประชาชนเศรษฐกิจความมั่นคงและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมากแค่ไหน รายงานเหตุการณ์ล่าสุดระบุว่าการปะทะเริ่มต้นจากความเข้าใจผิดตามแนวป่าทึบที่ติดชายแดน เขตที่ทั้งสองประเทศเคยมีปัญหากันมาเป็น10 ปี แม้จะมีข้อตกลงร่วมกันหลายครั้ง แต่สภาพพื้นที่จริงซึ่งเป็นภูเขา ป่าและเส้นเขตแดนที่ไม่ชัดเจนทำให้หน่วยลาดตระเวนของแต่ละฝ่ายมีโอกาสเดินเข้าใกล้กันมากเกินไปเสมอ และเมื่อมีความเคลื่อนไหวผิดปกติเพียงเล็กน้อยก็สามารถนำไปสู่การเปิดฉากยิงเตือน จนลุกลามเป็นการปะทะเต็มรูปแบบได้ง่ายมาก จากข้อมูลที่ออกมาหน่วยภาคพื้นดินของทั้งสองฝ่ายมีการยิงโต้ตอบกันในช่วงสั้นๆก่อนที่กองกำลังไทยจะส่งอากาศยานลาดตระเวนเข้ามาประเมินสถานการณ์ เพื่อป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งขยายวงไปมากกว่านี้ สิ่งที่หลายคนสงสัยคือเหตุใดการส่งกำลังทางอากาศจึงเกิดขึ้นรวดเร็วขนาดนี้ เหตุผลหลักมาจากเทคโนโลยีการเฝ้าระวังยุคใหม่ที่ไทยลงทุนพัฒนามาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ระบบตรวจจับอัตโนมัติดาวเทียมสำรวจและเครือข่ายลาดตระเวนไร้คนขับช่วยให้กองทัพสามารถรับรู้สถานการณ์ได้ภายในไม่กี่นาที และตัดสินใจเคลื่อนกำลังทางอากาศในเชิงป้องปราม เพื่อสร้างแรงกดดันให้คู่กรณียุติการยิง ไม่ใช่เพื่อโจมตีในเชิงทำลายล้าง แม้ข่าวบนโลกโซเชียลจะใช้คำว่า โจมตีทางอากาศ แต่หลายฝ่ายวิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นการบินกดดันหรือบินแสดงกำลัง มากว่าการโจมตีจริงเพราะหากเป็นการโจมตีเชิงยุทธศาสตร์จริง ความเสียหายจะใหญ่กว่านี้มาก ในส่วนของประสิทธิภาพและสมรรถนะของอุปกรณ์ที่ถูกกล่าวถึงในเหตุการณ์นี้ แม้จะไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่จากแนวโน้มที่ผ่านมาไทยมีการจัดหาอากาศยานลาดตระเวนหลายรุ่น ทั้งแบบยูเรนขับและไร้คนขับที่สามารถปฏิบัติงานในพื้นที่ภูเขาและป่าทึบได้ดี จุดเด่นคือความสามารถบินนานหลายชั่วโมงและใช้กล้องตรวจจับความร้อนที่มองเห็นได้แม้ในยามกลางคืน อุปกรณ์ประเภทนี้ไม่ได้สร้างความเสียหายโดยตรง แต่ช่วยให้กองทัพสามารถวิเคราะห์สถานการณ์และควบคุมความเสี่ยงได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น สิ่งนี้ถือเป็นประสิทธิภาพที่หลายประเทศหันมาลงทุนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เพราะช่วยลดความขัดแย้งไม่ให้บานปลาย เมื่อพูดถึงค่าใช้จ่ายหลายคนเข้าใจผิดว่าการใช้กำลังทางอากาศต้องมีต้นทุนสูงมาก แต่ความจริงแล้วการบินลาดตระเวนหนึ่งเที่ยวมีต้นทุนต่ำกว่าการเคลื่อนกำลังภาคพื้นขนาดใหญ่ ไม่ต้องใช้งบประมาณในการบำรุงรักษาในระดับหนัก และไม่ต้องเสี่ยงชีวิตทหารจำนวนมาก ตัวเลขต้นทุนที่แท้จริงแม้ไม่มีการเปิดเผย แต่โดยหลักการทั่วไปการใช้งานระบบไร้คนขับแบบลาดตระเวนต่อเที่ยวมีต้นทุนประมาณ 1-5% ขององค์การส่งกำลังทางอากาศแบบรุ่นเก่าที่ต้องใช้ทีมงานจำนวนมาก นี่จึงเป็นเหตุผลที่หลายประเทศ โดยเฉพาะประเทศในอาเซียนเริ่มเปลี่ยนแนวคิดด้านความมั่นคงไปใช้เทคโนโลยีแบบใหม่เพื่อลดต้นทุนและลดความเสี่ยงต่อชีวิตทหาร ทางฝั่งกัมพูชารายงานระบุว่ากำลังพลตามแนวพื้นที่พิพาทมีอุปกรณ์ลาดตระเวนภาคพื้นในระดับมาตรฐาน ใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับและชุดสื่อสารที่ทันสมัยขึ้นกว่าเดิม แม้อาจไม่เทียบเท่าประเทศที่ลงทุนด้านเทคโนโลยีสูง แต่จุดแข็งของกัมพูชาคือความคล่องตัวของหน่วยลาดตระเวน และการรู้จักภูมิประเทศในพื้นที่อย่างละเอียด เพราะชาวบ้านหลายพื้นที่อาศัยอยู่ใกล้เขตแดนมานาน ข้อมูลจากคนในพื้นที่จึงมีบทบาทสำคัญมาก จุดนี้ทำให้การเคลื่อนกำลังของกัมพูชามีความยืดหยุ่นและตอบสนองต่อสถานการณ์ในระดับหนึ่ง แม้ต้นทุนอุปกรณ์จะไม่สูงมากแต่ความได้เปรียบด้านภูมิประเทศก็ช่วยลดช่องว่างในหลายส่วน มาถึงประเด็นที่หลายคนสนใจที่สุด นั่นคือประสิทธิภาพของกำลังที่ถูกใช้ทั้งสองฝ่ายในเหตุปะทะครั้งนี้ ทั้งไทยและกัมพูชามีระบบเตือนภัยระดับแนวหน้า และกำลังพลที่ผ่านการฝึกในพื้นที่ภูมิประเทศที่ยากลำบาก ทำให้การปะทะระดับเล็กไม่ขยายวงไปสู่ความเสียหายใหญ่โต สิ่งที่น่าจับตาคือการตอบสนองของไทยด้วยการส่งอากาศยานลาดตระเวนเข้าพื้นที่ ซึ่งแสดงถึงขีดความสามารถด้านการควบคุมสถานการณ์แบบเรียลไทม์ และเป็นสัญญาณว่ากองทัพไทยกำลังพัฒนายุทธศาสตร์เชิงป้องกันให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ใช่เชิงรุกแบบที่หลายข่าวชอบตีความ ส่วนต้นทุนของกัมพูชาในเหตุการณ์นี้ แม้จะมีความเสียหายเล็กน้อยตามรายงาน แต่จริงๆ แล้วต้นทุนที่แท้จริงคือผลกระทบด้านสังคมและความเชื่อมั่นของประชาชน เพราะทุกครั้งที่มีเหตุปะทะชาวบ้านหลายร้อยครอบครัวต้องหยุดชีวิตชั่วคราว หยุดค้าขายหยุดทำงาน และบางรายต้องอพยพออกจากพื้นที่ ผลกระทบนี้เป็นต้นทุนที่สูงกว่าค่าอุปกรณ์หรือการเคลื่อนกำลังมากนัก ในแง่ของภาพรวมระดับภูมิภาคเหตุปะทะครั้งนี้แม้จะเล็กแต่ส่งผลต่อความสัมพันธ์ของอาเซียนอย่างมีนัยสำคัญ เพราะอาเซียนพยายามสร้างภาพลักษณ์ของภูมิภาคปลอดภัยและร่วมมือกัน มานานการปะทะของสมาชิกสองประเทศทำให้หลายฝ่ายเป็นห่วงว่าความตึงเครียดอาจส่งผลให้การเจรจาเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและโครงการร่วมต่างๆชะลอตัวลงแม้จะยังไม่มีผลกระทบโดยตรงแต่การรับรู้ของนักลงทุนและนักท่องเที่ยวสามารถเปลี่ยนได้ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง นี่จึงถือเป็นต้นทุนด้านภาพลักษณ์ที่ทั้งไทยและกัมพูชาต้องจัดการอย่างระมัดระวัง บทวิเคราะห์อีกมุมที่น่าสนใจคือเหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นว่าเทคโนโลยีระดับสูงสามารถช่วยลดความรุนแรงของความขัดแย้งได้จริง แม้จะฟังดูย้อนแย้งแต่ด้วยระบบเฝ้าระวังและการตัดสินใจที่แม่นยำ ทำให้การปะทะครั้งนี้ไม่ลุกลามเหมือนเหตุการณ์ในอดีต หลายคนยังจำช่วงปีที่มีความเสียหายหนักหลายครั้งได้ แต่วันนี้ด้วยเทคโนโลยีใหม่และแนวทางการสื่อสารที่ดีขึ้น การเปิดฉากผิดพลาดจึงควบคุมได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า สุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ชายแดน คนเหล่านี้คือผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงมากกว่ากองทหารมากนัก แม้ปะทะจะเกิดขึ้นในช่วงสั้นๆ แต่ความรู้สึกหวาดกลัวสามารถคงอยู่ได้เป็นปีๆการสื่อสารที่รวดเร็วการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบและการทำงานร่วมกันระหว่างประเทศเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นหลังเหตุการณ์เช่นนี้ เพื่อไม่ให้ประชาชนรู้สึกถูกทิ้งไว้ลำพัง แม้เหตุการณ์นี้จะเล็กในแง่การปฏิบัติการทางทหาร แต่มีบทเรียนใหญ่สำหรับทั้งภูมิภาค นั่นคือความสำคัญขององค์การควบคุมสถานการณ์อย่างแม่นยำ เทคโนโลยีที่เหมาะสมและการสื่อสารระหว่างประเทศที่มีประสิทธิภาพ หากบริหารจัดการไม่ดีความเข้าใจผิดเพียงเล็กน้อย ก็สามารถกลายเป็นวิกฤตใหญ่ได้ในเวลาไม่กี่นาที แต่ในครั้งนี้ดูเหมือนทั้งสองประเทศจะตระหนักถึงจุดนี้และพยายามยุติสถานการณ์อย่างรวดเร็วที่สุด ขณะเดียวกันก็เตรียมพร้อมเจรจาลดความตึงเครียดในระดับรัฐบาล เพื่อให้ประชาชนทั้งสองฝ่ายสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติอีกครั้ง